ได้มาเจอกับพี่เบิร์ดเป็นตัวเป็นๆได้ยืนใกล้ๆท่านเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ
อืม
นะฮะ
อยู่ตึกไม่เจอเหรอคะหรือว่าไงคะ
เจอห่างๆเจอไกลๆแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาสวัสดีทักทาย
ค่ะ ค่ะ
ท่านขนาดนี้นะครับ
อย่าง
ก็ พี่เบิร์ดสนุกมากครับ อยู่ใกล้แล้วหายตื่นเต้นเลย
อา
<laughs> ปกติผมตื่นเต้น <laughs> นะครับสนุกเป็นคนที่สนุกมากนะครับในหน้าจอทีวีท่านก็สนุก
ค่ะ ถ้าหนูแซวว่าพี่เบิร์ดตัวหอมไหมคะ
โอ้หอมมากครับ พี่เบิร์ดนี่เป็นศิลปินที่อยู่ในใจของ ทุกๆคนเลยก็ว่าทุกวัยทุกรุ่นทุกคนในผมนี่สมัยเด็กๆเนี่ยผมร้องเพลงพี่เบิร์ดตลอด
อ๋อเหรอคะ
ครับเพลงสตริงนี่ต้องเป็นของพี่เบิร์ด
อา
หลายๆเวทีทุกวันนี้ยังแอบเอาไปร้องอยู่
แบบ featuring น่ะค่ะ featuring น่ะค่ะ
คงไม่กล้าแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่กล้าได้ยืนเคียงข้างท่านนี่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
อีกวันสองวันจะไปเยี่ยมพี่น้องแฟนเพลง
อ่า
ชาวไทยเราที่อยู่ออสเตรเลีย
ไปที่ไหน
ครั้งนี้ตั้งใจยังไงบ้างครับพี่
ก็ตั้งใจจะนำความคิดถึงไปฝาก นะครับ
เป็นการกุศลใช่ไหมคะอันนี้
เป็นการกุศลด้วยนะครับไป ร่วมทำบุญกับพี่น้องแฟนเพลงทางออสเตรเลียนะครับ
มนต์แคนเห็นบอกว่าอันนี้เพิ่งได้เจอพี่เบิร์ดเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆครับวันนี้มา
แล้ว
ได้รับรางวัลด้วยแล้วก็ได้มาเจอกับพี่เบิร์ดเป็น
อืม
ตัวเป็นๆได้ยืนใกล้ๆท่านเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ
อืม
นะฮะ
อยู่ตึกไม่เจอเหรอคะหรือว่าไงคะ
เจอห่างๆเจอไกลๆแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาสวัสดีทักทาย
ค่ะ ค่ะ
ท่านขนาดนี้นะครับ
อย่าง
ก็ พี่เบิร์ดสนุกมากครับ อยู่ใกล้แล้วหายตื่นเต้นเลย
อา
<laughs> ปกติผมตื่นเต้น <laughs> นะครับสนุกเป็นคนที่สนุกมากนะครับในหน้าจอทีวีท่านก็สนุก
ค่ะ ค่ะถ้าหนูแซวว่าพี่เบิร์ดตัวหอมไหมคะ
โอ้หอมมากครับ
<laughs> ค่ะ
ต้องไปชมเอง
อา
โอ้โฮค่ะ
จริงๆตอนที่ทราบข่าวว่าพี่เบิร์ดจะมาขึ้นเวทีนี้ด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้ดีใจมากดีใจมากนะครับจริงๆแล้วพี่เบิร์ดนี่เป็นศิลปินที่อยู่ในใจของทุกๆคนเลยก็ว่าทุกวัยทุกรุ่นทุกคนในผมนี่สมัยเด็กๆเนี่ยผมร้องเพลงพี่เบิร์ดตลอด
อ๋อเหรอคะ
ครับเพลงสตริงนี่ต้องเป็นของพี่เบิร์ด
อา
หลายๆเวทีทุกวันนี้ยังแอบเอาไปร้องอยู่
อา <laughs>
นะครับ ยังร้องอยู่เลย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะคนละแนวกันเถอะแต่ว่าก็โอเคเลย
โอ้ชอบมาก
ค่ะ
สตริงผมก็ชอบ
อืม
แต่ว่าหน้าไม่ให้ก็เลยต้องร้องลูกทุ่ง
อ๋ออยากร่วมงานกันไหมคะแบบ featuring น่ะค่ะ featuring น่ะ
คงไม่กล้านะครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่กล้าได้ยืนเคียงข้างท่านนี่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
อา
ค่ะอาพูด ค่ะ
นะครับ
รางวัลก่อนกว่าจะได้
อา ฝากก่อนแน่สักหน่อยค่ะ
นะครับ
ถ้ามีโอกาสไหมคะสักครั้งแบบคุยกับที่แกรมมี่โกลด์อะไรเงี้ย
เคยแกล้งๆแบบ
โอ้คงแนวเพลงผมมันลูกทุ่งอีสานคง ไม่รู้จะหามุมไหนไปเข้ากันได้นะครับ หมอลำกับป๋าเบิร์ดนี่
เอออุ๊ย
คงยากนะ
ถ้ามีสักเพลงนี่คือแบบแปลกใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวพ่อกับตัวพ่อยังไงคนแบบว่าก็เลยจะรอฟัง
เออ เรา
ไม่กล้า
<laughs>
ค่ะพูดถึงความฮอตของอ้ายมนต์แคนคือบอกว่าทุกเพลงแบบร้อยล้านพันล้านวิวตลอดเลยค่ะ
ครับ อันนี้ต้องยกความดีความงามความชอบให้กับ อันดับแรกคือครูบาอาจารย์นะครับที่มอบเพลง
ค่ะ
ดีๆให้นะครับเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับผ่านบทเพลงแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนคือต้นสังกัดผู้ที่สร้างงานดีๆ และก็ที่สำคัญคือสุดท้ายคือพี่น้องแฟนเพลงที่ตอบรับในงานของพวกเรานะครับและให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ทุกช่องทางเลย
ค่ะ
นะครับที่ต้องยกความดีความชอบให้ ผู้รับชมด้วยและผู้ให้กำลังใจเรา
ค่ะเขาบอกว่าดังสุดในลูกทุ่งเลยค่ะอ้าย
ครับยก โอ้สาธุ
สาธุ
ผลโพลจากคนอีสานให้พี่ในปีนี้
ไม่กล้ารับนะครับไม่กล้ารับตำแหน่งนี้นะครับ
<chuckles> ต้องรับแล้วค่ะ <chuckles>
ค่ะแต่ว่าผลโพลอีสานอย่างอีสานโพลก็ยกให้อ้ายมนต์แคนแบบ ติดโพลด้วย
มาที่หนึ่งเลยค่ะ
คงจะเป็นการ ไปพบปะกันบ่อยมากนะครับ ผม ไปงานคอนเสิร์ตบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมีโอกาสได้ไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องแฟนเพลงบ่อยนะครับ ก็เลยอาจ
บ่อย
จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
เหมือนเพลง
บ่อยบ่อยบ่อยนี่คือขนาดไหนอะคะ1 เดือนนี่คือเรารับงานขนาดไหนครับพี่มนต์แคน
<laughs> จริงๆมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตเราก็ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆด้วยไปเยี่ยมเยือนกัน นะครับไปงานบุญด้วย
ค่ะ
นะครับผมเป็นคนชอบทำบุญก็มีโอกาสได้ไปพบเจอกับพี่น้องแฟนเพลงนะครับโดยเฉพาะอีสาน
เหมือนในทุกทุกวันก็ออกงานทุกวันเลยไหมคะพี่
ก็มีบ้างที่ได้พัก
ค่ะ
เออ
แต่พักผมก็ พักแบบภาษาลูกทุ่ง
ค่ะอาจังใสค่ะ
พักผมก็ไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาแต่หน้านี้ก็ต้องไปทำกิจกรรมของชาวไร่ชาวนา
อืม ค่ะเหมือนวันหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
หว่านปุ๋ยบ้าง
เรา
ไปตัดหญ้าบ้าง
ค่ะ
<laughs> นี่คือวันพักของผม
ค่ะหาเขียด
นะครับ
อ๋อ
หากบบ่ค่ะ
เลิกแล้วครับเพราะว่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว
อ๋อไม่ฆ่าสัตว์อ๋ออันนี้คือ
<laughs> เอาไปปล่อยอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
นะครับตอนเด็ก
กินมังเหรอคะ
ชอบ ไม่ครับก็ยังกินอยู่
ค่ะแต่ว่าเราไม่ฆ่าสัตว์อ๋อค่ะ
<laughs> แต่ไม่ทำเอง นะฮะ
เหมือนส่วนใหญ่จะทัวร์อยู่แต่แถบอีสานเหรอคะพี่
มีครับภาคกลางภาคตะวันออกมีทั่ว
อ่า
เร็วๆนี้จะไปต่างประเทศใช่ไหมคะ
อีกวันสองวันจะไปเยี่ยมพี่น้องแฟนเพลง
อ่า
ชาวไทยเราที่อยู่ออสเตรเลีย
ไปที่ไหน
อ่า
ครั้งนี้ตั้งใจยังไงบ้างครับพี่
ก็ตั้งใจจะนำความคิดถึงไปฝาก
อ่าฮะ
นะครับ
เป็นการกุศลใช่ไหมคะอันนี้
เป็นการกุศลด้วยนะครับไป
ค่ะ
ร่วมทำบุญกับพี่น้องแฟนเพลงทางออสเตรเลีย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
งานต่างประเทศติดต่อมาเยอะ ไหมคะ
ก็มีครับ
ค่ะ
ทางยุโรปอเมริกาก็มีแต่วันคิวเราไม่ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลย
จริงๆแฟนๆในต่างประเทศเขาบ่นคิดถึงพี่ขนาดไหนครับพี่
เออเขาเรียกร้อง
ก็คิดถึงครับธรรมดาคนเราที่อยู่ไกลบ้านนะครับปกติพวกเราก็ส่ง
อยู่ไกลบ้านเนาะ
เสียงเพลงไป
ค่ะ
นะครับส่งความคิดถึงผ่านเสียงเพลงไป
ค่ะ
ผมเคยไปสัมผัส ชีวิตของพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ที่โน่นนะครับเวลาคิดถึงบ้านก็ฟังเพลง
ค่ะ อา
ค่ะ
เพลงมนต์แคนเพลงศิลปินที่อยู่เมืองไทย
ค่ะ
นะครับ
เขาบอก
ค่ะเป็นตาสะออนเนาะค่ะ
มนต์แคนยัง เขาบอกกับเรายังไงบ้างครับพี่เวลาแบบเราเขาเจอศิลปินไทยที่แบบว่าเป็นขวัญใจของเขาไป
เออ ไทยไปเยือน
ดีใจมาก
ถึงที่นู่น
นะครับเหมือนพวกเราที่ คิดแทนเหมือนตัวเราที่ไปอยู่ไกลบ้านนะครับตัวศิลปินถือว่าเป็นผู้นำความเป็นบ้านๆของเราไปฝากเขา
ค่ะ อือฮึ
รวมอยู่ในบทเพลงเขาฟังเพลงเราเพลง1 2 3อะไรต่างๆบางเพลงจะพูดถึงเรื่องท้องถิ่นนะครับบางเพลงพูดถึงเรื่องความรัก
ค่ะ
นะครับพูดถึง ถิ่นที่เขาคิดถึงนะครับเรื่องราวที่เขาคิดถึงพอเราไปเนี่ยนำเพลงไปแล้วก็ได้ชมกันแบบ เราร้องสด
อืม
นะครับเสมือนเราหอบทุกสิ่งทุกอย่างไป
ค่ะ
อา
ด้วย
ครับ
เออ
เขาคิดถึง
อืม
นะครับ
ครั้งนี้จะไปกี่วันนะพี่
ไป2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เลย
อา
ใช่ครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
อ
ค่ะ
นิวซีแลนด์
อย่างงี้
า
อันนี้ไม่
คิดฮอดข้าวเหนียวส้มตำอยู่บ่คะ
ไม่ต้องห่วงครับที่โน่นมีเยอะ
เออ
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 ค่ะ
อา
นะครับ
อือฮึ
ที่โน่นมีเยอะ พี่น้องคนไทยบ้านเราดิ
อา
เขาเรียกว่าอะไร คืออยู่ที่ไหนก็ต้องมีข้าวเหนียว
ค่ะ
มีปลาร้าทุกหม้อ
เออ
คนอีสาน
งบ่คะ
มีครับมีปลาร้าที่โน่นตัวใหญ่นะ
เออ โอ้โฮ
<laughs>
แม่นบ่คะ
ปลาร้าที่โน่นตัวใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะ
เออ
ครับ
จริงๆช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วอะค่ะพี่
อ่าฮะ
งานเป็นยังไงบ้างครับพี่ต้องมีการปรับ
หรือยังแน่นเหมือนเดิม
ก็ยังมี
ค่ะ
นะครับก็ยังมีเยอะอยู่
แสดงว่าพี่ก็
อยาก
มีงานทุกวันถูกเปล่าคะ
ไม่ทุกวันครับคอนเสิร์ตไม่ทุกวัน
อา
ช่วงนี้ก็มีวันพักบ้าง
อะฮะ
เพราะว่างานกลางแจ้งเราจัดไม่ได้ก็มีเฉพาะงาน
ค่ะ
ในหอ
ค่ะเออ
ก็จะมีวันเว้นอยู่
เออเหมือนบางคนศิลปินเขารับวันหนึ่ง2-3งานเรานี่คือ
โอ้ไม่ไหวครับ
<chuckles> วันละงานเหรอคะ
วันละงานก็พอแล้วครับ
อ
อา
ครับ
าเออ
เพราะว่าเราแสดงหลายชั่วโมง
ค่ะเพราะว่าเต็มที่เนาะ
นะครับ ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วก็กว่าเราจะเก็บข้าวของ
เออ
เดินทางก็คงไม่ทันงานต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ